ที่มาของคำว่าเป็นคนลาวต้องนุ่งซิ่นไหมเบี่ยงแพ ตั้งแต่ข้อยเกิดมาก็เห็นไทบ้านไทซ่องแต่ละเฮือนแม่นเฮ็ดหูกต่ำหูกเพื่อเลี้ยงชีพ
แต่
ส่วนหลายแม่นเพิ่นก็จะใช้นุ่งในชีวิตประจำวัน แล้วก็งานบุญงานดองตามประเพณีของลาวเฮาต้องได้ใส่ซิ่นไหมเบี่ยงแพ
งาน แม่น
และวิธีเฮ็ดของเพิ่นก็บ่แม่นง่ายเลยสิได้หนึ่งตีนซิ่นหนึ่งผืนซิ่นหนึ่งผืนแพ
กว่า ใช้เวลาบ่แม่นง่าย
คนลาวเฮาแม่นนิยมการใส่ซิ่นไหม
แล้วข้อยก็รู้สึกว่า
การใส่ชุดไหมนี่มันสุภาพเรียบร้อย
เบิ่งแนวใดก็งาม
และก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของลาว
มันก็จะมีลวดลายแตกต่างกันไป
นับได้ว่าผู้เลอเกิดเป็นคนลาวแม่นต้องได้นุ่งซิ่นไหมเพราะว่ามันเป็นอันลือที่งามจุเจ้าบางเฮือนก็เจ้าก็ตำเขือดำ
ผู้ แม่น เพราะว่า และบาง
ซิ่นเขือดำก็แม่นงามบ่เฮือน้อยหน้าของเขือขาว และอันที่ถ่ายอยู่นี้แม่นกี่ของแม่ข้อยเองก็จิตำได้เนื้อแน่นๆงามๆแบบนี้แหละสุเจ้านี่จะเป็นแพเบียง
เพิ่น อันนี้
หูกเขือหนึ่งอย่างต่ำมันก็ต้องมีสี่สิบไม้ขึ้นไป จึงจะได้ลายงามๆ แล้วหูกเขือนี้มันมีประมาณเจ็ดสิบสามไม้ บางเครือก็มีฮอดร้อยปลายไม้
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าไม้แป้นลาบ
เพิ่นก็ใช้เอาไว้ตำหูกนี่ล่ะสุเจ้า
ไม้แป้นลาบตัวนี้ก็แม่นพ่อเฒ่าเป็นผู้เฮ็ดเฮ้อ
มันก็สมคำว่าดึกดำบรรพ์แท้ๆสุเจ้าเอ้ย เวลาเพิ่นตำออกมาแล้วมันก็สิได้เนื้อประมาณนี้แหละสุเจ้า
มัน
อันนี้ก็จะเป็นตีนซิ่น แต่ละตีนก็มีหลายลายหลายแนวก็สิถ่ายให้เบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อๆ
อันนี้
หน้าตามันก็สิออกมาเป็นประมาณนี้ไปนั่งเฝ้าเพิ่นตำจนรู้สึกว่าอ่อนซ้อน
เวลา
แล้วก็ต้องได้ใช้ความอดทน ผู้เลอที่บ่มีความอดทนแท้ๆ
คือ
สิบ่สามารถตำหูกได้
มื้อนี้ข้อยก็จิเว้าแต่ส่ำนี้
เอาไว้คลิปหน้าข้อยก็จิมาเว้าเรื่องราวให้ฟังใหม่ ถ้าว่าแม่นผู้เหลืออยากฟังต่อแม่นให้กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อ
แล้วก็กด